สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้าบ่ายข้าวงายนำกันครับผม ได้เนี่ยกินก็แจ่วปลาทูแล้วก็ทอดหมูมีส้มผักผักกับก็มีบักแตงเลยพี่น้อง มาครับแซ่บๆนำกันครับผม ชิมแจ่วปลาทูกันเลย อืมแซ่บดู เป็นเป็นหมูทอด มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ชิมเหมือนส้มผัก โอ้มีแต่แนวแซ่บๆ เดี๋ยวเผ็ดแน่น้อยพี่น้องแจ่วปลาทู มันแย่งครึ่งอยู่ อืม ไปแล้วครับสวัสดีครับ